ตัวภาพคลิปนี้เนี่ย
อันนี้ผู้อื่นกินเบิดแล้วล่ะบ้านนี้ผู้นี้ขาดไปแล้ว
สวยทำหน้าสวยหน่อยค่ะ อือหือ อือหือ
เยี่ยมด้วยสองนิ้ว
สองนิ้วเยี่ยมทีนี้เยี่ยมเดินมาใกล้ๆค่ะ อือหือทำหน้าสวยเลย
พุ่งออกละ
สวยเลยทำหน้าสวย
สองนิ้วด้วย
งอกแงกงอกแงกด้วยอือหืองอกแงกหัวด้วย เปลี่ยนข้างด้วยเปลี่ยนข้าง อือหือ
อีหยังกัดอีกคน
อันนี้ตัดอันนี้ตัด หาไม่ออก
กดไม่ได้ค่ะอันนี้ถ่ายวิดีโอ
อีหยังกัดข้างหลังก็เป็นแดง
อืมเห็นไหมนะ กดไม่ได้นะ
หาหาไม่ออก
ถ่ายไหมออฟโอ้ยอย่าไปจับพ่อดูจะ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 หักหักหัก
เบิ้งเบิ้งเบิ้งข้างหลังอีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
อาจีไหนให้ดูหน่อย
โอ้ย
นาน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 
เบิ้งเบิ้งเก่าแล้วเก่าแล้ว อะไรกัดนี่ว่ามันยุ่งหลอยบ่หรือหนวดที่ยังกัดเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้ยอย่าจับนี่มันจะหลุดมือ
ไม่เอาดี
ไม่จับไม่จับลูกมันหนัก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เอาดี
มดหรืออะไรกัดคันบ่นี่ฮะ